พรนภาพาเลาะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปคาเฟ่ที่มีสวนอินทผลัมด้วยนะ คาเฟ่นี้อยู่ที่อำเภอวังสะพุงค่ะเพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆบ้านกวางเองนะคะ เป็นสวนอินทผลัมแบบอินทรีย์นะคะ แล้วก็มีคาเฟ่มีพื้นที่ให้ชมให้ถ่ายรูปแบบ feel แบบเจ้าของสวนเลยค่ะ จะเป็นยังไงวันนี้ตามกวางมาเลยค่ะ และนี่ก็คือ สี่ ยี่สิบสอง Coffee and Food นะคะ สวนสมสิริเดชฟาร์มนะคะ คาเฟ่นี้อยู่ที่บ้านกกเกลือ ตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงนะคะ เส้นทางมาไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ อยู่หลังร้านเฮียตอนะคะ ซอยเฮียตอนะคะ เส้นที่เราจะเข้าเมืองเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศในร้านกันค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย ในร้านตกแต่งน่ารักมากเลยอะค่ะ แล้วก็จะมีความรู้นะคะ แล้วก็ประโยชน์เกี่ยวกับอินทผลัมด้วยนะ ลูกอินทผลัมแบบสดๆ พี่ๆเจ้าของร้านบอกว่าอินทผลัมที่สวนน่ะจะหวานแบบธรรมชาติมากๆ เพราะว่าปลอดสารพี่เขาน่ะปลูกแบบอินทรีย์นะคะ อินทผลัมนะคะ ของพี่เขาเนี่ยจะลูกโตและหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะมีอยู่สามสีนะคะ แต่ละสีความหวานของมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่คนชอบเลย ที่พี่เขาให้กวางชิมนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ มันจะหวานมาก แต่ว่ากวางอาจจะชอบแบบในตู้เพราะว่ามันจะหวานๆแล้วก็เฝื่อนๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบ feel แบบหวานแต่ได้วิตามินซีอะไรแบบนี้เนาะ และอินทผลัมที่สวนของพี่เขาเนี่ยขายไม่แพงเลยนะคะ ที่กวางจับอยู่นะมันกล่องละห้าสิบบาทนะคะ แถมพี่เขายังมีโปรด้วยนะ ซื้อสองแถมหนึ่งเมนูพิเศษของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอินทผลัมน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะคะอุ้ยฟังดูก็น่ากินมากเลยแบบเลิศมาก นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเมนูชากาแฟ พวกอะไรปกติเลยค่ะ ก็จะมีพวกขนมปังพวกครัวซองแหมเด็กสองตัวนี้ก็อยากจะกินแบบจะหม่ำเนาะ ในขณะที่เรานั่งรอเมนูที่เราสั่งเราก็จะได้กินอินทผลัมแบบสดๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะปกตินะกวางไม่เคยกินอินทผลัมเลยนะ เพราะว่าเคยกินครั้งหนึ่งแล้วมันเฝื่อนมันฝาดกัดถูกกัดไม่ถูกที่อ่ะ <laughs> แต่พี่เขาก็บอกว่าลองกินดูเพราะว่าเราต้องกัดแบบแนวยาวๆเออพอกินแล้วมันก็หวานจริงๆนะคะทุกคนอืมใช้ได้เลยรสชาติแบบสุดยอด และเมนูที่มาเยียสั่งก็มาแล้วค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตจัดให้ลูกสาวเบาๆนะคะ แล้วก็หลานสาวคนสวยด้วยวันนี้สั่งครัวซองสั่งนมสั่งกินไม่โกอ้วนละจ้าหนู บรรยากาศในร้านนะคะเขาก็จะจัดแบบสบายๆน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับพาคนรักครอบครัวนะคะมานั่งชิลๆและที่สำคัญนะคะทุกคนเรายังได้มาชมบรรยากาศสวนอินทผลัมแบบสดๆด้วยนะคะ feel เหมือนเจ้าของสวนได้มาเดินตรวจงานที่สวนอะไรแบบนี้สำหรับใครที่ไม่อยากเดินทางไกลๆนะคะ แวะมาที่นี่ได้เลย สมสิริเดชฟาร์มนะคะ เส้นทางมาก็คือวังสะพุงเมืองเลยจะอยู่หลังเฮียตอบ้านกกเกลือปากปวนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนกวางต้องลาไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
需要你在拯救了孤单。